ครับผม sale หนุนจาก MATERIAL นะครับวันนี้ไม่ได้มาขายของครับผมแต่ว่าจะมาเล่าเรื่องโลหะแล้วก็ให้ทุกคนรู้จักกับโลหะให้มากขึ้นนะผมว่าโลหะนี่คืออะไรนะผม และเหล็กกับโลหะต่างกันยังไงนะผมว่าเหล็กกับโลหะนี่คืออะไรกันแน่นะผมโดยถ้าพูดถึงทั่วไปแล้วพูดถึงเหล็กเนี่ยหรือพูดถึงโลหะเนี่ยก็คือเหล็กคือถ้าพูดถึงหยิบหยิบโลหะให้หน่อยก็คือจะไปหยิบเหล็กมาอันหนึ่งประมาณนี้นะผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกหลายชนิดมากเลยครับผมที่เรียกว่าโลหะและเป็นโลหะเหมือนกันนะผมแต่มันจะแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะผม เริ่มจาก โลหะคืออะไรก่อนนะผมโลหะนะผมคือวัสดุชนิดหนึ่งนะผมที่ได้จากการถลุงแร่นะผมโดยแร่ชนิดต่างๆที่ถลุงได้ออกมาเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างและการใช้งานที่นำไปใช้ได้แตกต่างกันไปนะผม แบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆนะผม คลิปนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเหล็กชนิดอื่นมากมายนะผมก็คือจะเล่าคร่าวๆพอนะผมให้รู้จักแล้วก็เห็นภาพนะผมว่าอันเนี้ยคือโลหะนะผม เริ่มจากโลหะมันแบ่งเป็นสองชนิดก่อนนะผมโดยชนิดแรกนะผมคือโลหะกลุ่มเหล็กนะผมแล้วก็โลหะนอกกลุ่มเหล็กนะผม พูดถึงโลหะนอกกลุ่มเหล็กก่อนเลยนะครับผม โลหะนอกกลุ่มเหล็กคืออะไรนะผมคือโลหะที่ไม่มีเหล็กผสมอยู่นะผมจะไม่ขึ้นสนิมแล้วก็ไม่ถูกดูดด้วยแม่เหล็กนะผม โดยจะมีประเภทง่ายๆนะผมคืออลูมิเนียมนะผม สังกะสีครับผมทองแดงทองเหลืองครับผมแล้วก็มีอีกมากมายนะผมแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้นำมาใช้หรือพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะผม โดยพวกนี้เนี่ยโลหะนอกกลุ่มเหล็กก็จะเอาไปใช้แตกต่างกันไปไปขึ้นชิ้นงานนะผมไปขึ้นถ้วยขึ้นจานไปทำสายไฟนะผมไปทำกระป๋องหรือเอาไปเคลือบเป็นฉนวนนะผม การผูกการผูกก่อนนะผมเช่นสังกะสีนำไปใช้ได้นะผมทองเหลืองนะครับผมเอาไปขึ้นรูปเป็นถ้วยชามก็ได้นะผมเป็นเครื่องดนตรีได้นะทองแดงก็เอาไปทำสายไฟนะผม คุณสมบัติมันแตกต่างกันไปนะผมอย่างเช่นทองแดงก็มีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้านะผมอลูมิเนียมนะผมก็เป็นทำกระป๋องได้นะผมคุณสมบัติก็คือบางเบาขึ้นชิ้นงานง่ายนะผมแล้วก็นำมารีไซเคิลได้นะผมคุณสมบัติอย่างนี้ก็จะแตกต่างกันไปแล้วการใช้งานนะผมโลหะกลุ่มเหล็กนะผมโลหะกลุ่มเหล็กคืออะไรนะผมคือโลหะที่มีเหล็กผสมอยู่นะผมและมีคาร์บอนผสมอยู่นะครับผมโดยมีคาร์บอนผสมตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะผมเพื่อความแข็งแรงและการขึ้นรูปนะครับผมโดยเหล็กชนิดนี้เนี่ยจะเป็นสนิมแล้วก็แม่เหล็กดูดติดนะครับผมเป็นเหล็กที่เราคุ้นเคยกันเลยนะครับผม โดยแบ่งเป็นสองประเภทนะผมคือเหล็กกล้าและเหล็กหล่อนะผม เหล็กกล้านะผมเป็นเหล็กที่เราพบเห็นได้มาก ทั่วไปเลยนะครับผม มีคาร์บอนผสมตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมแบ่งเป็นสองชนิดนะครับผมเป็นเหล็กลวดคอนกรีตและเหล็กรูปพรรณนะผม เหล็กรูปพรรณทั้งหลายที่เราใช้อยู่นะผมหรือ material ที่เราใช้อยู่นะคือเกรด เอส เอส สี่ร้อยครับผมได้มาตรฐานมอกนะผมใช้ได้ ใช้ในในอุตสาหกรรมนะผมใช้ได้ตามมาตรฐานเลยนะผม ขอชื่นชมบริษัท MATERIAL นิดนึงนะผมที่เราใช้เหล็กคุณภาพได้มาตรฐานมอกเกรด เอส สี่ร้อยนะผมมาเป็นวัตถุดิบในการขึ้นชิ้นงานให้กับลูกค้านะผมแล้วก็จำหน่ายให้กับลูกค้านะผมไม่ว่าจะชุบกัลวาไนซ์หรือไม่ชุบกัลวาไนซ์นะผมลูกค้าก็ยังได้เหล็กเกรดคุณภาพนะผมแถมกัลวาไนซ์คุณภาพด้วยนะครับผม กลับมาที่เรื่องเหล็กและโลหะต่อดีกว่านะครับผม มาที่เหล็กหล่อนะครับผมเหล็กหล่อนะครับผมคือเหล็กอะไรนะครับผมเหล็กหล่อคือเหล็กที่มีคาร์บอนผสมอยู่ตั้งแต่ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดยเหล็กหล่อชนิดนี้เอามาใช้ทำอะไรนะผมเช่น หม้อนะครับผมเครื่องใช้ในครัวนะครับผมที่เป็นเหล็กนะครับกระทะเหล็กพวกนี้ผมจะเป็นเหล็กหล่อนะครับผมอะไหล่ชิ้นส่วนรถยนต์นะครับผม บางชนิดก็ทำมาจากเหล็กหล่อนะครับผมและบางชนิดก็ทำจากเหล็กกล้านะครับผมแล้วแต่ผู้ประกอบการนะครับผมว่าจะใช้ชิ้นส่วนไหนในการใช้เหล็กชนิดนั้นนะผมขึ้นอยู่กับความทนทานและคุณสมบัติการใช้งานเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเกี่ยวกับเรื่องโลหะนะผมเขาเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับผมให้ทุกคนได้รู้จักโลหะชนิดอื่นบ้างนะครับผมที่นอกจากเหล็กโลหะที่เราคุ้นเคยกันหรือว่าเข้าใจกันนะครับผม หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมและคอมเมนต์ได้เลยนะครับหากผิดพลาดตรงไหนนะผมเพื่อจะได้เป็นการพัฒนาคุณภาพในการทำคลิปครั้งต่อไปนะของ MATERIAL นะผมแล้วก็ของผม sale หนุนนะผมจาก MATERIAL นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ